อ่ะเป็นศิษย์พี่สอนให้สอน
นั่ง นั่งก็อย่านั่งอยู่ซื่อ
คนไข้หน่อย
กันมื้อใดมันลอยก็เอาแต่ว่ามีลูกจ้างเจ้าก็เอาบักกูด
อืม
บักกูดมานั่งกำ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 จังซี่
อืม อืม
พ่อก็ขี่รถไกลไปแล้วเจ้าจำบอก
เออกำบักกูดกำนั่งกำอยู่ซั่นน่ะเออ
เออ อ๋อรู้จักกันด้วย
พ่อ
อ่ะยายฝึกยังไงบ้างเดี๋ยวบอกบอก
ขี่รถไกลไปจะกลับบอก
เออ
บอกเอ่อบอกศิษย์น้องหน่อยบอก
คนไข้นะ
เออ
ศิษย์น้องหน่อยอะ
อันนั้นนี่เจ้าก็ลอยแต่ขาติ
ลอยหมดทั้งแขน
ลอยในแขนน้ำมือมัน
ขาแขน
เออ
อัน
เนี่ย
ขายามเจ้านอนตื่นขึ้นเจ้าก็ยก
อืม
ให้มันได้เทื่อละสิบเทื่อก็เซาไป
อืม
ยกขึ้นยกลงอยู่หั่นล่ะแขนก็เฮ็ดคือกัน
ยกได้อยู่นอนมันบ่มันบ่
อืม
แกง
เอายามนอนลุกจากเตียงมันบ่ไปเลยที่ข่อยเอา
ย่านล้ม
อืม
อยู่หั่นล่ะตั้งเกิน
อันนี้ไปอยู่
ออกกำลังกายซะก่อน
เออออกกำลังกาย
ได้เทียละสามได้เทียละสามสิบยกขายังนอน
เออข้อยก็ยกแขนนี่ข้อยก็ยก
ก็ไปบอกเรื่องขา
สบายมันยัง
อ่าแขนก็ยกขาก็ยก
มันมันมันบ่วิ่นสาหัสมันเนี่ยได้บ่เป็นลม
มันเจ้าก็ไปเฮ็ดลอกไว้เรือนเจ้าเด้อ
อืมยายยายต้องขยันไหมยายอ่ะ ต้องขยันทำไหม
โอ้ บ่ขยันบ่ได้โรคอันนี้มันเป็นโรคขี้คร้าน
เออไม่ขยันไม่ได้ เออ
เราบ่เฮ็ดเราเฮ็ดนำใจเรามันสิบ่ได้เฮ็ดเดะ
อืม
เฮ็ดอยู่จั่งซั้น
เป็น
นั่งก็อย่านั่งอยู่ซื่อ
เป็นโรคขี้คร้านเพราะมันหนักเนาะ
เออ แม่นมันหนักขาหนักแขน
หนักขาหนักแขน
ขาเจ้านี่เจ้าก็เฮ็ดจั่งซี้เอาขึ้นเอาลงจั่งซี้
โอ้โหคุณยายแข็งแรงมากเลยยายเขย่ง
น่ะเฮ็ดขึ้นเฮ็ดลงจั่งซี้เออเนี่ยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ยายเขย่งได้เลยนะเนี่ย
อืม ตีนเจ้าจั่งซี้เจ้าก็นอนเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงข้อยเฮ็ดซุแนวข้อยอยากมาขายของใส่ลูกข้อย
อืม บวนะยังค่ะจังจะไปขายของอีกนะ
อือ เออ
อายุเท่าไรแล้วจ้ะคุณยาย
แปดสิบ
บวนะ
เป็นได้ยักปีแล้วเนี่ย
นี่เดือนที่สี่นี่
อ่าเดือนที่สี่เห็นไหมแจ๋วเลยถอด
อือ
ไม่ต้องใช้ไม้เท้าก็ได้เนาะยายเนาะแต่ว่ากันล้ม
อัน ซักผ้าซักหยังได้หมดถูเรือนถามอ้ายนี่หยังเฮ็ดนำกันนี่
อืม
เฮ็ดยายหนิงมันบอก
เออ
อืม
ข้อยก็พาอีลอยนี่เนาะให้มันพาถือไม้เฮ็ดล้างถ้วยล้างหยังข้อยก็เฮ็ด
อืม อืม
เอ้าโรคอันนี้มันคร้านคักคันเราไปตามใจมันบ่ได้เดะ
อืม
มันเมื่อยมันล้ามันคร้านเฮ็ด
อืม
ยังแต่ข้อยบ่ไปเฮ็ดแนวกินเอาเองเดี๋ยวนี้เบิด
ตอนนี้แจ๋วแล้วยายได้กระตุ้นไฟฟ้าไหม
อืม กระตุ้นแล้วแล้วแล้วนี่
เนี่ยเพื่อนบอกว่าเพื่อนกระตุ้นแล้วปวด ยายกระตุ้นแล้วปวดไหม
บ่บ่ปวดกระตุ้นแล้วมันดี
อืม อ่า
เนี่ยแต่กี้มันมันสิตีงได้เฮ็ดเซเวอยู่
นี่ย่านเด้อ
อ่า
เนี่ยมันกำเขาได้แน่นี่
อืม มันกระตุ้นเส้นประสาทให้ทำงานนะคะ
อืม แต่กี้ขวบหงายจั่งซี้ก็บ่ได้นะ
อ่าตอนนี้ทำได้หมดแล้ว
เอาโจก โจกตั้งแต่เอาดินทรายใส่เฮ็ดมาเฮ็ดนำสิมาถึงปากเราค่อยว่าสิแต่กี้มันย่อบ่ขึ้นเนี่ยแขนไกเฮ็ด
ไหนไหนไหนของตัวเองเป็นยังไงยกขึ้นไหม
ยกขึ้นบ่
ยกขึ้นไหมยกขึ้นอุ้ยได้แล้วนี่
ยกขึ้นบ่บ่ขึ้น
ยกขึ้นก็กำ
นะ
เก่งเก่งเก่ง
คิดยังไงมันได้ปานใด
อืมเฮ็ด
พี่พี่ป้อม
มันสิ
กิน
พี่หงายได้ไหมพี่ป้อมพี่หงายได้ไหมโอ้
บ่ได้ซ้ำ
นะ
ต้องฝึกซะก่อน
เนี่ยให้มันปวดมันหงายจั่ง
บ่ได้
ต้องฝึก
ซี้
ต้องต้องเอาตัวนี้จับเอา
ซะก่อนต้องฝึกซะก่อน
มือแบนบ่บ่ออกแล้วมันของ
ยายแปดสิบของคุณพ่อห้าสิบแปด
เนี่ยพอมันปวดมันหงายเอาโจกมาโจกก็กำกำโจกมันเฮ็ดบ่ได้ก็เอาแดกเอานี่ซะเกินนี่
อืม
เออเอามือนี่แดกเอานี่
แต่เรากินข้าวเมื่อกี้แล้วก็คือเฮียซ่าเฮียซ่าอีกกันแหละ
เออแต่กี้เป็นสั้นเหรอ
อื อืม
สอนแล้วคือปากเตี้ยนะ
เดี๋ยวนี้ เพิ่นก็ให้ใส่ขังมันแต่ไม้นี่มันก็กำบ่ได้ดิ
เราก็ยังไข่เดียล่ะ
อืม ตอนนี้กำได้
แต่หมอเพิ่นบอกให้เอาขังนี้ใส่ดูๆแยกเอาขังนี้ถ้ามันเฮ็ดไปได้แน่บ่ได้แน่ก็
อืม
มันนี่ข้างซ้ายเด้อซั่น
เออนี่มันเป็นข้างซ้ายนี่
อืม
ข้างบ่แห้งซั่น
อืม
อืม
ทำนี้
ให้เมื่อเฮ็ดที่บ้านที่บ้านนี่
ก็จะได้กลับบ้านวันนี้แหละค่ะคุณยาย
ไปไปเฮ็ดที่เฮียนพุ่นละ
ยาย คลิปนี้หมอจะเอา ลง